สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะไม่ได้มาเล่นเกมนะครับผมคือตอนนี้อยู่หน้าเฟซของผมนั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้เป็นเหตุการณ์ที่แบบไม่ค่อยน่าจะสู้ดีนะครับผมนะกับน้องผมนั่นเองนะฮะฮัลโหล
ฮัลโหล
เป็นไงบ้าง เกิดอะไรขึ้นเอาพูดงี้เดี๋ยวผมเกริ่นก่อนกันแล้วกันนะครับน้องผมมันโดนไฟเขาเรียกว่าโดนแฮกเฟซโดนแฮกหรือว่ามึงปล่อยรหัสหลุดเองอันนี้ผมยังไม่รู้นะเดี๋ยว
What's up everybody ตอนนี้ โดนแฮกโดนแฮก
ฟังจาก ใช่เหรอ มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
เออโดนแฮก เก่งดิ
มา เล่าเหตุการณ์มาดิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็
อ่ะเอ้ยเดี๋ยวเกมไอ้รหัสเฟซโดนแฮกเพราะเกม Free Fire เหี้ย โคตรเหี้ยเลย
หมดไปเป็นหมด
พี่ขอถามก่อนนี่คือเคยเล่นเหรอ Free Fire เนี่ยเล่นใช่ไหม
เคย
เคยเล่นแล้วยังไงแล้วทำไมอยู่ๆโดนแฮกได้รหัสมันเชื่อมกับเฟซเหรอ Free Fire เนี่ย
ใช่ก็มันมีเด็กกระโปรงมาแฮกนะมันบอกมันอยากได้แล้วทีนี้มันก็แฮกไป
แล้วเอ้ยเดี๋ยวมันอยากที่มันบอกอยากได้คือมันทักเฟซมาเหรอ
ไอ้ ไม่คือมันเคยเล่นในเกมด้วยกันไงมันบอกอยากได้
อ๋อ อยากได้อ๋อมันคุยแชทในเกมเหรอ
เออ
เออแล้วยังไงต่อ
ก็บอกไม่ให้ไงจะมาให้ได้ไงรหัส
<laughs> เออ แล้วอยู่ๆมันก็เข้าเฟซได้เลยอ่ะ
เออมา
แป๊บหนึ่งนะครับผมนะผมขอหยุดแป๊บหนึ่งก็แล้วกันไอ้เหี้ยอยู่ๆมันเข้าเฟซได้ไงวะแล้วมันรู้รหัสเอ้ยแล้วมันรู้ว่าเป็นเฟซนี้ได้ไงวะเฮ้ย งงว่ะนะครับผมนะไอ้เหี้ย ไอ้มันเก่งเกินไปหรือ
ก็ไปลบอีเมลลบอะไรทุกอย่างออกหมดเลยแล้วแม่งพอได้รหัสเฟซไปแล้วแม่งเข้าเกมไม่ได้ด้วย
ไอ้เหี้ยกูงงเลยไอ้ไม่คือมัน
เข้าเกมไม่เป็นด้วย
ไอ้มันไม่ควรที่จะเข้าได้อยู่ๆก็เข้าได้เลยนะ
ใช่
เอ้ยมันต้องมีอะไรเยอะเยอะกว่านี้กูไม่เชื่อเราไว้หมด
ก็เนี่ยก็เล่าแล้วไง
มีแค่นี้เองเหรอแล้วมันเข้าได้เลยเป็นไปได้ไงวะ
ใช่เอ้ยเด็กสมัยนี้เข้าใจปะมันฉลาดเข้าใจปะ
ไม่มีเบาะแสอื่นเลยอะเบาะแสอื่นอะ
คือรหัสเฟซน้องก็ไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นปีแล้วด้วย
โอ้โหเขาบอกให้เปลี่ยนทุกๆ6 เดือนไม่ก็3 เดือน
อ่ะก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
<laughs> ไอ้แล้วอยู่ๆโดนแฮกได้ไงวะกูไม่เข้าใจ
คือตื่นมาแม่งมันทักมันก็ส่งมาอีเมลไงคือตื่นมาปุ๊บเอ้า ทำไมเข้าเฟซไม่ได้แล้วก็เข้าไปดูในอีเมลมันบอกว่ามีคนลบอีเมลออกจากเฟซไง
อ๋อเรียบร้อยเลยทีนี้
แม่งจากลาวด้วย
ใช่เหรอ
มีคนเข้าจากลาวด้วย
โอเคฮะซึ่งตอนแรกผมก็งงเลยอยู่ๆน้องเขาทักมาหาผมแล้วก็ขอรหัส Free Fire นะผมก็บอกไอ้เหี้ยอะไรวะเล่น Free Fire ด้วยเหรออะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวดูกัน โอเคนี่ครับผมนะเขาก็ทำการส่งอันนี้คือที่เขาส่งมาตรงนี้นะครับไม่ใช่น้องเขานะครับผมนะเขาเนียน <laughs> เนียนมาแบบประมาณว่าจะขอรหัส Free Fire ผมนั่นเองนะคือผมไม่มีผมไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะอย่างที่ทุกคนรู้ฮะเนี่ยบอกพี่มีรหัส Free Fire ไหมขอเข้าไปเล่นหน่อยพี่บอกไม่มีนะครับผมนะ แล้วผมก็ถามกลับไปว่าคิดไงเล่น Free Fire เพราะมันแปลกๆละไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยไม่ใช่ละแล้วก็บอกเหงามั่งด้วยนะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วจากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับผมเหมือนกับว่ามาหลอกขอไอ้รหัสผมแล้วผมไม่มีอ่ะเขาก็เลยแบบไม่พูดต่ออะไรประมาณนี้ ผมว่าน่าจะ ไปขอหลายๆคนแน่เลย
ขอยืมตังค์คนอื่นด้วย
<laughs> ใช่เหรอไปขอยืมตังค์เนี่ยรู้ได้ไงเขาส่งมาให้ดูอ่ะ
นี่ไง รุ่นพี่น้องส่งมาให้ดูเนี่ยเดี๋ยวส่งให้ต่อ
ไหนไหนไหนส่งมาดิส่งมาดิ
ได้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 แป๊บนึง
<laughs> เรียบร้อยนี่ไง ขอตังค์หน่อย <laughs> ไอ้เหี้ยคนดีคนดีอะไรอะไรเนี่ย เรียบร้อยเลยเครดิตเสียแน่บอกเลย ขอยืมตังค์1,000ไม่ใช่น้อยๆนะ เอาเติมเกมว่ะ
แล้ว แล้วมันบอกว่ามันจะฆ่าตัวตายด้วย
ใช่เหรอเอาจริงวะนี่
เอออุ้ยมันจะเอา5,000เลยนะเอาตังค์ไปเติมเกม5,000เลยนะ
อันนี้มันเหมือนกับว่าแบบว่าจะต่อรองนะครับผมนะถ้าอยากได้เฟซคืนอะไรอย่างงี้นะมันต้องเติมตังค์ให้5,000เลยประมาณนี้นะครับผมไอ้เหี้ยเกินไปนะครับผมนะไอ้เหี้ยอยู่ๆมึงมาจากไหนอะไรอย่างงี้นะครับผมนะผมก็เลยบอกว่า ฝากหน่อยกันละกันนะฮะทุกคน ใช่เหรอวะ ไอ้เหี้ยรหัสมาแฮกรหัสเฟซคนอื่นแล้วมาขอนู่นขอนี่เนี่ยนะเพื่ออะไรวะ
ใช่นี่ไง อืม
แล้วมันบอกฆ่าตัวตายเหรอไอ้นี่ยังไงงง
มันบอกว่ามันจะฆ่าตัวตายมุจะฆ่าตัวตายไปก่อนนะลาก่อน
อ๋อมันกดตีนมันปั่น
ลาก่อน อืมแล้วนี้มันเขียนโชคดีกอไก่ด้วย
เออ อย่าไปล้อเขา
เอ้ย เอาไงต่อ
ออกคลิปด้วยไอ้เหี้ยออกคลิปเดี๋ยวโดนดราม่าไอ้เหี้ยยา
เอ้ยตัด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 
<laughs> ไม่ทันแล้วไอ้ขี้เกียจ
ตัดตัด ตัดด้วย
ไม่เอาขี้เกียจโว้คนอย่างงี้เหรอวะ
<laughs> โอเค
เออ มีอย่างอื่นอีกไหมวีรกรรมของมันมีอย่างอื่นอีกไหม ฮัลโหล
มี
มีอะไรอ่ะ
มันไปขอรหัสเฟซเพื่อนหนูเอ้ยรหัสเกมเพื่อนหนูด้วย
ไหนมีว่าส่งมาดิส่งมาดิ
นี่
ไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลยแม่งไปละลานไปทั่วเลยชิบหายเอ้ยแล้วคือเข้าใจว่าอารมณ์แบบว่าแฮกเฟซคนอื่นไปแล้วไปขอเพราะ
กำลัง
เขาเรียกนะเจ้าของเฟซจะเป็นคนเสียแทนนะเขาจะว่าเสียเครดิตหรือเสียหน้าเสียอะไรประมาณนี้นะ
เสียหน้าสิ
เออไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
โอ้ น้องอยู่ต่างประเทศด้วย
<laughs> จ็อบ
เวลานั้นน้องยังไม่ตื่นเลย
รหัสมึงมายืมเล่นหน่อยดิเรียบร้อยโอ้ Free Fire เข้าไปได้หรอกเป็นไรไอ้เหี้ยมันไปขอรหัสไปเรื่อยเลยชิบหายเฮ้ยอารมณ์มันเหมือนจะไปย้อนอ่านแชทเลยนะดูในการพูดเลยอะไรอย่างงี้เขาจะแบบ
อืม
สวมบทบาทอะสวมบทบาทแบบเนียนมากเลยเหี้ย
ใช่
เออ อันนี้เขาก็ไปขอมาอีกคนนะครับผมนะ ยืมหน่อยอะไรประมาณนี้เมื่อกี้ว่าโอ้นู่นนี่นั่นไอ้เหี้ยมันไปขอแบบหลายคนมากเลยนะไอ้เหี้ยมันแล้วสรุปมีใครให้จริงไหม
ไม่มี <chuckles>
เออดีแล้วไอ้เหี้ย โอเคนะครับผมนะก็สรุปง่ายๆเลยนะครับผมนะฮะก็รหัสเฟสโดนแฮ็กนะครับเพราะเกม Free Fire แล้วก็สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนช่วยผมทำนะครับผมนะฮะนั่นก็คือการกดไลค์คลิปนี้ครับ
เฮ้ยกดสแปมเฟซนั้นสิ
อ๋อ โอเคโอเคนะครับผมนะคือเราต้องมาช่วยกันสแปมเฟสให้มันบินออกไปนะเพราะว่าปล่อยไว้อย่างนี้ที่มันจะไปเกรียนอย่างอื่นอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับผมนะเราก็ต้องกดปุ่ม3จุดนะครับผมนะจริงๆมันในคอมกับโทรศัพท์ก็น่าจะเหมือนกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีแนวศัพท์อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับเพื่อความชัวร์เนาะเนี่ยผมกด3จุดนะครับแล้วก็ค้นหานะฮะการสนับสนุนหรือการรายงานโปรไฟล์นะครับผมนะนี่กดเข้าไปแล้วก็อยากช่วยนะครับผมแล้วก็
เสียหน้าหมด
ถูกแฮ็กนะครับผมใช่ปะแค่นี้ใช่ปะ
ใช่
แค่นี้นะครับผมแล้วก็กดถัดไปเลยก็ส่งกันไปเยอะๆก็น่าจะโดนหรือเปล่าโดนอะไรนี่คือผมก็ยังไม่รู้นะ ก็น่าจะเฟซเข้าไม่ได้หรือเฟซบินเลยปะอย่างนี้เลยปะใช่ปะ ฮัลโหล
อืม
เฟซมันจะบินเลยหรือไงถ้าเราสแปมเยอะๆใช่บินไปเลย
ใช่มันจะบินเลย
แล้วก็เข้าไม่ได้
นอกโลก ไม่กลับมาเลย
ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมนะเรามาดูการวิธี report นะครับผมหรือว่าสแปมในมือถือนะครับผมนะเข้ามาหน้าโปรไฟล์นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปอีกทีนะครับผมนะก็กดเข้ามานะครับผมนะแล้วก็จะมีจุด3จุดนะครับจริงๆจะเขียนชื่อก็เจอป่ะไม่รู้นะ JTHX นะครับผมนะก็กด3จุดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่ค้นหาเนี่ยป่ะจะเจอง่ายๆเลยนะครับผมนะนี่ แล้วกดอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะฉันอยากจะช่วยนะครับผมนะฉันอยากช่วยแล้วก็ถูกแฮ็กประมาณนี้ เรียบร้อย เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่ทำนะก็ขอขอบคุณมากเลยก็แล้วกันนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับสำหรับใครที่แบบว่าช่วยกัน report แล้วนะฮะก็ขอขอบคุณมากเลยก็แล้วกันนะครับผมนะซึ่งช่วยกัน report ให้เฟซมันบินไปอะเข้าใจปะคือมันจะได้บอกไม่ต้องไป เกรียนคนอื่นต่อหรือว่ามันไม่ต้องแบบเขาเรียกเกรียนคนอื่นที่ผมหมายถึงว่าเขาเอาเฟซน้องผมไปแล้วไปพูดกับคนอื่นอะไรเงี้ยไปขอยืมตังค์ไปขอยืมรหัสนู่นนั่นนี่เห็นว่าอย่างที่เห็นนะครับผมนะซึ่งแบบ ไอ้ที่มันเกินไปอ่ะเข้าใจว่าคือ น้องผมมันก็แบบ เขาเรียกอะไรนะมีเพื่อนเยอะอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับแล้วไปขอยืมคนอื่นอย่างเงี้ยไอ้มันดูไม่ดีขนาดนั้นเลยนะครับผมนะคือไอ้เหี้ยเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับอย่าให้ไปเกรียนคนอื่นต่อก็อย่าลืม report กันด้วยนะฝากด้วยนะ report เฟซนู้นนะไม่ใช่ report เฟซกูนะไอสัตว์ <laughs> โอเคนะครับผมนะทางนั้นทางนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากกันแล้วกันนะครับผมนะโอเคและอย่างสุดท้ายนะครับผมนะฮะก็ฝากโปรโมทเฟซผมเองด้วยครับผม <laughs> จริงๆคือผมก็ไม่ได้รับเฟซบัวหรอกนะครับผมนะแต่ก็เข้ามาติดตามก็ได้นะครับผมนะโอเค
เฮ้ย
bye ผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกัน bye
บ๊ายบาย